พบกับเครื่องพ่นอโรมามินิ สมาชิกมีดังนี้นะคะ นางสาวยานิสาโลกวิทย์ นางสาวชมพูนุช อินเผือก นางสาวรุ่งกาญจน์ จันทสิทธิ์ นางสาวรุ่งฤดี จันทสิทธิ์ นางสาวกัญญณัฐ ดาเสรี จุดประสงค์ เพื่อลดรายจ่ายในการซื้อเครื่องอโรมาและสามารถพกพาได้สะดวกมากขึ้น เพราะว่าใช้ถ่านในการให้พลังงาน จะทำให้พลังงานลดน้อยกว่าการใช้ปลั๊กเสียบไฟฟ้า ประโยชน์ที่ได้รับจากสิ่งประดิษฐ์ ลดขยะจากสิ่งเหลือใช้ ลดราคาใช้จ่ายในการซื้อเครื่องพ่นอโรมา พกพาได้สะดวก สร้างเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และอื่นๆนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้เลยค่ะ กระปุกหรือกระติกน้ำต่างๆ และที่ชอบนะคะ ในที่นี้นะคะเราจะใช้เป็นที่เหลากบเหลานะคะ ที่เราเคยใช้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มอเตอร์ 12 โวลต์ ถ่าน 9 โวลต์ ขั้วถ่านและสวิตช์ค่ะ มาที่วิธีทำกันเลยนะคะ 1. ทดลองต่อสายไฟดูว่า ไฟสามารถเดินทางผ่านสายไฟได้หรือเปล่า ระบบต่างๆมีปัญหาหรือไม่ มีเครื่องอันใดพังหรือเปล่านะคะ 2. ค่ะ นำมอเตอร์นะคะและสวิตช์มาวัดที่ที่ใส่กบเหลาที่ใช้แล้วนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้รูปถังขยะของเรานะคะ แล้วเจาะรูต่างๆที่เราต้องใช้ค่ะ เช่น รูที่จะติดมอเตอร์และรูสวิตช์เป็นต้นค่ะ 3. นะคะนำมอเตอร์มาติดกับถังขยะนะคะ โดยใช้ปืนกาว และหันด้านที่พัดออกด้านนอกค่ะ เพื่อให้ดูดควันและกลิ่นออกจากตัวเครื่องนะคะ กลิ่นที่เราจะใส่และควันที่เราจะใส่ลงไปนะคะ จะถูกดูดออกมาจากข้างนอกนะคะ ด้วยวิธีการติดวิธีนี้ละค่ะ 4. นะคะนำสวิตช์ใส่รูและกดให้แน่นนะคะ รูที่เราเจาะเอาไว้มาใส่สวิตช์กันเลยค่ะ 5 นะคะนำสายไฟจากมอเตอร์มาต่อที่สวิตช์เลยค่ะ โดยเรานะคะจะใช้สายไฟสีแดงนะคะ ที่มาจากมอเตอร์นะคะ ต่อลงไปค่ะจากสวิตช์นะคะ และเรานะคะจะใช้สายไฟอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดออกมานะคะข้างๆมอเตอร์ค่ะ เพื่อใช้ออกไปข้างนอก เพื่อติดกับขั้วถ่านนะคะ และใช้ในการเดินไฟจากถ่านมายังมอเตอร์ค่ะ 6นะคะ เก็บสายไฟข้างนอกไล่ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงนะคะ ตรงบริเวณนะคะที่เราจะติดถ่านนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นขั้วถ่านนะคะ ในการติดสายไฟไว้ด้วยนะคะ นำถ่านมาติดด้านหลังตัวเครื่องค่ะ หลังจากที่เราเดินสายไฟแล้วนะคะ ก็มาติดกันเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทดลองนำขั้วถ่านติดกับถ่านค่ะ ว่าไฟเดินหรือไม่ และเราจะรู้นะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราสามารถใช้ได้หรือเปล่าค่ะ ไปทดลองกันเลย นี่นะคะคือคลิปที่ทดลองที่บ้านนะคะ จากการทำสำเร็จครั้งแรกเลยค่ะ โดยเรานะคะจะใส่น้ำแข็งแห้งเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ใช้กลิ่นน้ำหอมที่เราชอบนะคะ ถ้าหากเราไม่ใช้เครื่องนี้นะคะ เราได้ลองทดลองดูแล้วค่ะ ควันจะไม่ลอยขึ้นมาและจะติดอยู่ด้านล่างค่ะ